ขอเท่านั้นบอกตรงๆเหมือนขอกับเพื่อนเนี่ยว่า ให้นั่นให้นี่หน่อยได้ไหม
อือๆ
แต่ห้ามบนบาน
อืมห้ามมีสิ่งแลกเปลี่ยน
ห้ามบอกว่าห้าม ใช่ห้ามไปบอกสัญญาเขาว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วจะให้อันนี้
อืม อา เออ
อย่า
เออ
นะครับ และข้อห้ามอีกข้อหนึ่งก็คือห้ามเปิดฝาออกมาแล้วเอาน้ำมันไปป้ายใครเด็ดขาด
อ้าว เออ
เพราะว่ามันจะแรงเกินไป
อื
อย่าเอาไปดีดไปป้ายเด็ดขาด
ม
เพราะว่าทำแบบนี้มันจะเป็นการควบคุมบงการ
ครับ
เอาผีไปสิงเขาให้เขาทำตาม
ครับ
ไม่ถูกต้อง
เออ
นะครับให้ใช้ทางเมตตาพกไว้เพื่อให้เกิดทางเมตตาเท่านั้น
เออ
แล้วก็ขอเหมือนลูกหลานขอกับพ่อกับแม่ขอกับ ญาติผู้ใหญ่อะไรแบบนั้น
ครับ
เราก็เรียกเขาว่าพี่นาค นะครับ ทุกครั้งที่ใช้งานพี่นาคเสร็จให้เราตอบแทนเขา เขาบอกว่าเนี่ยอย่าไปสปอยมากนะ ผีพวกนี้ ไม่ต้องทำบุญให้ ไม่ต้องให้ก่อน อย่าไปให้เดี๋ยวเหลิง ให้ใช้งานก่อนเลยถ้าได้ผลทำผลงานมาเรียบร้อยค่อยจ่ายเงินเดือนเป็นค่าตอบแทน แล้วของที่ให้เป็นอะไรได้บ้างครับก็ของคาวของหวานแล้วแต่จะให้เลยคิดว่าเขาอยากกินอะไรก็ให้สิ่งนั้นไปนะแล้วก็เครื่องสำอาง เสื้อผ้าผู้หญิง